ที่สิงห์บุรีกันบ้างค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ประสบอุทกภัยของอำเภอเมืองค่ะ นายชัยชาญสิทธิวิรัชธรรมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีลงพื้นที่ไปเยี่ยมและก็ติดตามสถานการณ์น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาให้กำลังใจกำลังใจเจ้าหน้าที่เทศบาลทหารกองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีและประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาชุมชนบางแคในบางแคนอกและชุมชนบางกระบือโดยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสิงห์บุรีค่ะก็ร่วมกันกับกองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีกรอกกระสอบทรายนะคะเสริมทำเป็นแนวกั้นน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำชุมชนบ้านบางกระบือแล้วก็เตรียมเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังจากการอุดตันของท่อ ในส่วนนี้เองค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สนับสนุนอาหารแล้วก็ให้กำลังใจกับประชาชนและเจ้าหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยประสานความร่วมมือจากทุกหน่วยงานป้องกันการเกิดอุทกภัยลดความสูญเสียของพี่น้องประชาชนและก็ให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีคุณผู้ชมค่ะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในพื้นที่ของบางแคในบางแคนอกเนี่ยก็เจออุทกภัยค่อนข้างที่จะหนักนะคะเนื่องจากว่าคันกั้นน้ำเนี่ยแตกนะคะแล้วก็น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ทะลักเข้ามาก็คาดว่าปีนี้นะคะจะสามารถป้องกันได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่ามีการไปอุด ช่องฟันหลอนะคะเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาแต่ก็เป็นห่วงเรื่องของพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำนี่แหละค่ะว่าน้ำอาจจะทะลักเข้ามาได้
อ๋อครับ